ฉลองอีกแล้วหรือคะเนี่ยต้นเดือนค่ะเพิ่งจะฉลอง IG ให้กับลิซ่าไปนะคะยังไม่ทันพ้นสิ้นเดือนเลยค่ะก็มาฉลองกันอีกแล้วนะคะอัปเดตล่าสุดค่ะยอดผู้ติดตาม IG นะคะของลิซ่า blackpink ค่ะก็แตะทะลุนะคะ56ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่เพิ่งฉลองนะคะไปเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมนะคะงั้นนี่ก็เท่ากับว่าเพียงนะคะผ่านมาเพียงแค่นะคะ18 วันเท่านั้นค่ะก็มีผู้ติดตามนะคะเพิ่มขึ้นใน IG ของเธออีก 1 ล้าน follower แล้วนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเธอก็มีผู้ติดตามนะคะมากที่สุดค่ะในระดับเอเชียเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 6 นะคะซึ่งก็ห่างจากอันดับที่ 5 ค่ะก็คือคุณดิปิก้านะคะที่เป็นนักแสดงชาวอินเดียค่ะอยู่ราวๆนะคะประมาณ2ล้าน4ค่ะก็มาเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยนะคะให้ไล่ตามคุณดิปิก้าให้ทันไวๆนะคะสู้ๆค่ะลิซ่าและก็ดูเหมือนว่านะคะจะมีคนค่ะมาฉลองล่วงหน้านะคะก่อนแอดแล้วนะนั่นก็คือสาวเจนนี่ blackpink นั่นเองค่ะเพราะว่าเห็นเธอนะคะมาโพสต์ภาพภาพนี้นะคะลงใน IG Story ค่ะแล้วก็บอกว่าฉลองนะคะเอ๊ะฉลองอะไรกันวันครบรอบ blackpink เหรอมันก็ไม่ใช่นะอ๋อวันนี้ค่ะวันที่ 23 กรกฎาคมพอดีนะคะงั้นก็เป็นวันเจนนี่ลิซ่า Day ใช่ไหมเธอนะคะมาฉลองก่อนใครเลยค่ะแล้วก็บอกขอโทษด้วยนะคะที่เมื่อวานค่ะไม่ได้นะคะทักทายบลิงที่สนามบินด้วยนะคะก็มีแต่เรื่องราวนะคะน่ายินดีค่ะมาให้ฉลองกันนะคะพร้อมกับทางแบรนด์ซีลีนเองนะคะก็มีการปล่อยภาพใหม่ๆนะคะของลิซ่ามาเพิ่มอีก2ภาพด้วยค่ะแอดก็เลยเอามาฝากด้วยเลยละกันนะคะเรียกว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทั้งคนแล้วก็กระเป๋าค่ะคิดว่าไม่นานค่ะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็คงจะโซเอานะคะเอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะภาพสวยมากๆนะคะและนี่ก็เป็นยอดผู้ติดตาม IG นะคะของทั้ง4สาวล่าสุดนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะลิซ่านะมีผู้ติดตาม56ล้าน follower แล้วนะคะในขณะที่เจนนี่ก็48ล้านนะคะ150,000 กว่า follower แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนพี่ซูกับโรเซ่เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะคะโดยพี่ซูค่ะอยู่ที่43ล้าน3แสน8นะคะในขณะที่ของโรเซ่ค่ะอยู่ที่43ล้าน3แสน4นะคะก็เป็นยอดผู้ติดตามอัปเดตล่าสุดนะคะของทั้ง4สาว blackpink ค่ะก็อย่าลืมนะคะมาฉลองกันให้กับน้องลิซ่าด้วยนะคะที่ยอดผู้ติดตามของเธอค่ะแตะทะลุ56ล้านแล้วนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า